กราบเรียนไปยังท่านประธานในพิธีครับท่านดรธีรวัฒน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาท่านสุรพันธ์ครับท่านนายอำเภอสูงเนินท่านเดชฤทธิ์นะครับและท่านนายกรัฐการสุวรรณนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลสูงเนินท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับวันนี้ถนนสายวัฒนธรรมโดยเฉพาะลำวงย้อนยุคของสาวงามทั้งยี่สิบห้าชีวิตนั้น ทั้งยี่สิบห้าอำเภอของอำเภอสูงเนินและของเทศบาลตำบลสูงเนินด้วยท่านเป็นประธานชมรมกีฬาลีลาศเพื่อสุขภาพของเทศบาลตำบลสูงเนินและท่านยังเป็นประธานชมรมผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลสูงเนินด้วย ผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานที่ด้านหน้าครับแนะนำบุรุษ สุภาพบุรุษของอำเภอสูงเนินท่านนี้ เป็นประธานทั้งสองชมรมครับ ท่านชื่อนายนิพนธ์เพ็งประสบครับ และสาวงามทั้งยี่สิบห้าชีวิตทำความเคารพท่านผู้มีเกียรติปฏิบัติ ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจสักนิดนะครับ และสำหรับเพลงแรกนั้นแน่นอนครับวัฒนธรรมของเราก็ต้องมีการไหว้ครูบาอาจารย์ซะก่อน ในจังหวะ ลีลาศสาวตางามครับรับชมรับฟังได้ลำบัดนี้ครับ แปรรูปเป็นวงกลมเลยครับอาจารย์ครับที่นันนำหน้ามาเลยกับท่านรองเลขาธิการ สถาบันพระปกเกล้านำหน้าขึ้นมาเลยครับ ลำเป็นวงมาเลย
ที่นี่มีความสุขสนุกละกับสาวบ้านนา รักกันนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนาแล้วหน้าเล่นจาและพี่จะหาน้ำตาลขอแค่เพียงได้เห็นหน้า ที่บ้านวันว่าน้องมาโลกตาวันว่าน้องมาลูกตาใจต้องงอรักมันที่เมฆบาง เราสวย
ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยเร็ว
รอบต่อไปขออนุญาตจัดให้ในจังหวะสามชา กับผลงานเพลงนี้
ต่อในจังหวะสามชาอีกหนึ่งรอบครับเอา
จะจะจะ
สามชาครับสามชา
สามชาติรอบนี้ครับผมเดินทางกันไปเรื่อยๆนะจ๊ะ ช้าช้าช้าโอ้โห น้องๆจากไหน แหม่ลำวงย้อนยุคนี้ เชิญเชิญเชิญมาฟังเสียงดนตรีสั่นดังกระทึกทุกมุม สายสุดสุดโจดจะจะนะสาวหนุ่มมาตุ้มมารมพยองสามชาติกันให้มัน เอาเชิญเชิญมาบนฟรอไม่ต้องรีรอมาสายสะโพกได้รำสายสุดสุดโจดจะจะเท้ากระดับถ้านิ่มเธอทำเอาใจตรงนี้สลาย สายตาจ้องมองแต่น้องนางเดียวน้องยังได้เปรี้ยวว่าเธอใจอ้ายลายเธอยักยายใส่ทั่วเรือนกายใจพี่เต้นไวมันรัวแข่งดังเสียงละออง มองแล้วก็สบตา อยากจะบอกน้องว่าอยากดิ้นสามชากับน้องทุกคืนอย่าไปสามชาเรามียกไว้เด้อ
เจ้า เอาสาวงามกลับมานั่งครับหมดรอบแล้ว อ้าวมานั่งที่ได้ เดี๋ยวหยุดก่อนนะครับ เอาสอหอช่วยดูแลความเรียบร้อยหน่อยครับสอหอ เจ้าหน้าที่ช่วยดูแลความเรียบร้อยครับตอนนี้วัยรุ่นมากวดเปลี่ยน หลังเวทีนะฮะ นะครับตอนนี้ สาวงามย้อนยุคของเรา จริงๆแล้วเป็นคนเรียบร้อยนะ แล้วนะครับต้องกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคณะบริหารและหัวหน้าหน่วย จริงๆแล้ววันนี้เป็นงานการกุศลนะครับแล้วท่านก็มาเต้นเลือกสาวงามที่ท่านชอบได้เลย เรียนเชิญเลยครับ ถ้าท่านจะเหมานี่ พวงมาลัยนี่เท่าไหร่นะราคาพวงมาลัย สบายสบายอุดหนุนสิบบาทใช่ไหมสิบบาท
เพียงฉันภาพของเธออย่างเดิม มองที่ไรให้รู้สึกละสายใจสุขหรือไทยยิ่งนัก ทำผู้ใดไม่รู้กันลักษณะรัก ใจฉันชักฝันละเมอ ก็ โอ้ ให้เธอนอ ลงวิไลศักดาจะมีชื่อว่าสุชาอยู่ที่มอ อนาถเรามองเอาในน้ำต้อยต่ำมอซอ คนจนสวรรค์มันมีละแต่เพียงล็อกเกาะบันไดสวรรค์ใส่ไว้ใส่ไว้แต่คนที่ที่นี้รันและหนึ่งชนชั้นนั่นแหละคนเราน้อง บุญชมาชาตินี้ไม่มีพอเงินทองมาหลาย อีกหนึ่งผลงานเพลงครับผมในจังหวะมาย่องครับขออนุญาตจากคน จังหวะมาย่อง คุณเน่ยังเหมาอยู่คุณเน่ยังเหมาอยู่ บ้านเรือนเคียงกันแอบมองทุกวันเลยทีเดียวเห็นหน้าหน่อยเดียวหัวใจก็เหี่ยวปัญหาจะมีวันใดที่นวลน้องไม่ไกลตาโอ้ยในอุราพี่นวลน้องว่าจะดูดวงใจถ้าน้องกระจูกระจีมาคุยกับพี่วันใดพี่แทบจะหอจะเหินมันเดินแผ่นดินไม่ได้ถ้าน้องจะโกรธจะคึงบึ้งตึงกับพี่วันใดพี่แทบจะโดดบอกไปนอนตายไปจะน้องยาบ้านเรือนมอซอหรือเมืองนครอุราก็เหมือนหนึ่งว่าพี่มางามค่ากันเชียวถ้ามีมางอนลงเรื่องไม่นอนคนเดียวรักเดียวใจเดียวพี่ไม่เลี้ยวแลที่ใดอีกเลย
ห้าร้อยสองรอบหมดไปแล้วคุณพี่ละมุนต่อไหมต่อไหมคุณเล่ ต่อไหม เอาพวงมาลัยคืนเข้าไป คนเก็บพวงมาลัยเก็บพวงมาลัยไปด้วย ใครเหมาอีกไหมมีใครเหมาอีกไหมส่งพวงมาลัยกลับไป จังหวะต่อไปจะเป็นจังหวะแซมบ้านะครับ จังหวะแซมบ้า ใครมีพวงมาลัยอย่าเพิ่งเอาไม่ของเลย นั่งก่อน พี่นะพี่นะ
อ่ะรอก่อนรอก่อน
อาจารย์รอก่อนของเลย เขายังไม่มาคล้องพวงมาลัยเลย
รีบ รีบเต้นวันนี้รีบเต้น
ใจเย็นๆใจเย็นๆ เอาพวงมาลัยมาคล้องหน่อยเร็ว วันนี้จังหวะแซมบ้า
มาลัยกำลังรวมอยู่รอสักครู่รอสักครู่
กำลังซื้ออยู่กำลังซื้ออยู่เร็ว
ล้มห้ามลุกล้มห้ามลุก คนรอแล้วเลย
โอ้โหแน่นอน